ครับ มาดูครับ อันนี้สูตรที่1นะครับ เป็นสูตร หน้าเต็ม1หน้านะครับ แล้วก็อีก3ด้านเป็นก้ามปูนะครับ นี่ครับเป็นก้ามปู เราใช้สูตรตัวนี้จบเลยครับ ใช้แค่สูตรเดียวจบก็คือ สูตรนี้นะครับ ให้หน้าเต็ม อยู่ข้างหน้าเรานะครับ สีขาวอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ ให้หน้าเต็มอยู่ข้างหน้าอย่างนี้นะครับ หมุนข้างหลัง2ครั้งครับ ข้างหลังนะครับ2ครั้ง ครับ ขาวอยู่ตรงข้างเหลืองอยู่แล้วครับ ทีนี้ครับเรามาดู ตรงกลางฝั่งนี้นะครับ เป็นสีเขียวนะครับ กลับมาอยู่ที่หน้าเต็มก่อนนะครับ สีน้ำเงิน เราให้มาดู ตรงมุมนี้ครับ ตรงที่อยู่ตรงกลางก้ามปูนะครับ อันนี้เป็นสีส้มนะครับ ฝั่งนี้เป็นสีเขียวนะครับ ให้หมุนครับ ทำยังไงก็ตามครับ ให้สีน้ำเงินมาอยู่ตรงข้างหน้าครับ ให้หมุนสีน้ำเงินนะครับ ไปด้านหลังนะครับ หมุนไปด้านหลัง ไม่ต้องสนใจครับ ให้สีเขียวตรงกับสีเขียวพอครับ แล้วทีนี้ ต่อสูตรนะครับ ขวาขึ้นนะครับ ซ้ายขึ้น นะครับ หมุนข้างหลัง2ครั้งครับ นี่ข้างหน้าเราเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้สีน้ำเงินเหลือนิดเดียวเองครับ หมุนข้างหลัง2ครั้ง สีเหลืองตรงกันแถบนี้นะครับ ขวาลงนะครับ ซ้ายลง ทีนี้ครับ หมุนหน้าครับ หน้าเราเป็นสีน้ำเงินนะครับ หมุนหน้าสีน้ำเงินให้มาตรงกันอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ นะครับ ต่อไป เราก็หมุนข้างหลัง2ครั้งครับ อุ้ย เต็มครับ ครับเดี๋ยวดูอีกแบบหนึ่งครับ กรณีที่ ต่อไปนะครับ ก็ สี เหลืองเต็มนะครับ แต่ว่าชั้นที่3นะครับ คนละสีเลยนะครับ ดูดีครับ ไม่มีก้ามปู ไม่มีหน้าเต็มนะครับ ให้ใช้สูตรนี้นะครับ ก็พยายามให้หน้ามันเต็มก่อนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ มีสี แดงเหมือนกันครับบิดให้มันเกือบเต็มครับ ไว้ก่อนนะครับ กรณีนี้สีขาวก็อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมครับ แต่ว่าให้ใช้สูตรนี้นะครับ บิดสีแดงนะครับ ที่เราจะทำเป็น ด้านหน้านะครับให้ไปทางขวานะครับ แล้วเอาสีขาวครับ มาอยู่ด้านหน้าแทนอย่างนี้นะครับ เราใช้สูตรนี้นะครับ ขวา2ครั้งนะครับ ล่าง2ครั้งนะครับ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลงนะครับ แล้วก็ล่างอีก2ครั้งนะครับ แล้วก็ขวาขึ้น บนขวานะครับ แล้วก็ขวาขึ้น เห็นไหมครับ สีขาวเต็ม อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เราได้หน้าเต็มแล้วเห็นไหมครับ ได้สีน้ำเงินเต็มแล้วแต่ว่าฝั่งนี้ครับ ไม่เป็นก้ามปู ตัวนี้ไม่เป็นก้ามปูแต่มาอยู่คู่กันแบบนี้ไม่ได้นะครับ เราจะมาทำสูตรแบบเอาหน้าเต็มไว้ข้างหน้าแล้วก็มาหมุนข้างหลัง2ครั้งอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่าเราต้องให้ฝั่ง ทั้ง3ฝั่งตัวนี้นะครับเป็นก้ามปูก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำแบบนี้ต่อครับ เอา หน้าเต็มนะครับ ลงไปอยู่ฝั่งขวาเหมือนเดิมครับเอาสีขาวขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วใช้สูตรเดิมเหมือนเมื่อกี้ครับ นะครับ ขวาขึ้น2ครั้ง ขวาล่าง2ครั้งนะครับ ขวาขึ้น บนซ้ายขวาลงนะครับ แล้วก็ข้างล่างอีก2ครั้งนะครับ ขวาขึ้น บนขวา แล้วก็ขวาขึ้นอีกทีหนึ่งครับ นี่ เห็นไหมครับ หมุนไปหมุนมา ได้สีเขียวเต็มไปแทนสีน้ำเงิน และ เห็นไหมครับ ก้ามปูครับก้ามปู ก้ามปู นะครับ ครบครับ ก้ามปูมาครบเลย เราใช้สูตรแบบที่1ได้เลยนะครับอย่างนี้ไม่ต้องมาพลิกเอาสีขาวขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ใช้สูตรครับ ข้างหลัง2ครับ สูตรเดิมครับ มองครับข้างหลังเป็นสีน้ำเงิน นี่น้ำเงินอยู่ฝั่งนี้นะครับหมุนให้ตรงนะครับ ขวาขึ้น ซ้ายขึ้น นะครับ หลัง2นะครับ ขวาลง ซ้ายลง บิด สีข้างหน้าให้ตรงนะครับแล้วก็หลัง2จบครับ กรณีชั้นที่3สีไม่ตรงนะครับ ต้องใช้สูตรเพิ่มสูตรเสริมเข้าไปอีกครับ โอเคครับ